สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี 2566 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกทุกเรื่องทั้งการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าดีก็จะบอกว่าดีแต่หากมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะบอกให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันจะไม่ปิดบังนะคะจะบอกทุกเรื่องเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ช่วงนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านจะไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆค่ะเรียกได้ว่าร้อนรุ่มจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลาเดินทางบ่อยมักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องเดินทางเป็นระยะระยะทั้งเรื่องของการทำงานและเรื่องส่วนตัวท่านจะมีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นจะมีการนัดหมายพูดคุยต่อรองเจรจาเรื่องที่สำคัญสำคัญบ่อยออกงานสังคมด้วยจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตามี connection เพิ่มขึ้นช่วงนี้ท่านจะดูยุ่งๆและค่อนข้างที่จะเหนื่อยไม่ค่อยได้อยู่นิ่งมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นท่านใดนะคะที่ทำงานประจำท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าช่วงนี้งานเข้ามาเยอะกว่าช่วงที่ผ่านมามีดวงได้รับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราวหรือออกทำงานนอกสถานที่แทนคนอื่นชั่วคราวข้อดีค่ะการงานของท่านท่านสามารถคาดหวังได้หากท่านกำลังดำเนินการเรื่องที่สำคัญสำคัญจงทำให้เต็มที่นะคะเพราะจะสำเร็จที่ต้องพูดแบบลักษณะนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะไม่ว่าชาวราศีกรกฎจะทำงานอะไรก็ตามงานของท่านมักจะเป็นงานที่ยากๆเป็นงานที่จะต้องใช้ความพยายามและความอดทนสูงทำงานไปปาดเหงื่อไปใช้คำนี้ได้เลยทีเดียวค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วงานจะสำเร็จผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจสำหรับท่านและผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ได้พบเห็นผลงานของท่าน ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎจะมีคนที่เขาเดือดร้อนบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน หรือท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนโดยที่ท่านนั้นยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาเอง มีมาแน่นอนจะเป็นเรื่องของการงาน หรือว่าการเงินเท่านั้นเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซัง ท่านจะมีทางแก้ทางออก ท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมดีเกิดความสามัคคีร่วมมือกันดีสำเร็จดี แต่ว่า ให้ท่านระมัดระวังนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าหากท่านใดที่มีลูกน้องมีบริวาร ช่วงนี้เขามักจะทำงานผิดพลาดทำงานหลุดตกหล่น ท่านจะต้องตามแก้ไขนะคะ จึงจะสำเร็จ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ถึงแม้ว่างานจะติดติดขัดขัดอยู่บ้าง แต่ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ ท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน การเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ ก็จะสำเร็จและมีข่าวดี อะไรที่ยากๆในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้จะง่ายขึ้น เป็นช่วงที่ท่านคิดอะไรได้ไว ไอเดียลื่นไหล แก้ไขกับปัญหาเก่ง ปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ มักจะเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆ เป็นปัญหาที่ท่านคุ้นชิน ส่งผลให้ท่านแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ง่ายที่สำคัญ จะมีคนคอยช่วยเหลือ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ก็มักจะสำเร็จทุกเรื่องนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ วาจาของท่านโดดเด่นปากมีเสน่ห์ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดลุยให้เต็มที่ หรือหากท่านกำลังเดือดร้อนหรือว่าติดขัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ท่านนึกถึงใครให้ท่านนั้นเข้าไปขอความช่วยเหลือ อย่านิ่ง อย่าเงียบ อย่าเกรงใจ ขอเพียงท่านเอ่ยปากจะสำเร็จแต่คนที่ท่านร่วมงานด้วยอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นหรือว่าบางท่านมีลูกน้องมีบริวาร บุคคลเหล่านี้จะคอยทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห ท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่าง หรือว่าเข้าใจอีกอย่าง ฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้เอาไว้บ้างก็จะดี ระวังการสื่อสารผิดพลาด ระมัดระวังเอกสารล่าช้าหรือว่าหลุดตกหล่นนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงิน มีดวงที่จะได้เงินพิเศษ หรือว่าเงินบางอย่างท่านไม่คิดว่าจะได้กลับได้ มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรอง มีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงิน แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าเงินที่ท่านได้ในช่วงนี้มักจะมาจากงานจากการลงมือทำเป็นหลัก ฉะนั้นหากท่านมีไอเดียในการหาเงินเกิดขึ้น ให้ท่านทำเลย เช่น หากท่านค้าขายก็ให้ท่านขยันจัดโปรโมชั่นพลิกแปลงการขาย หากค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ก็ไลฟ์สดบ่อยๆ จัดโปรโมชั่นที่เข้ากับยุคเข้ากับสมัย แล้วยอดขายของท่านจะเพิ่มขึ้น ช่วงนี้วาจาโดดเด่นเหมาะแก่การหาเงินในด้านการเจรจาต่อรองหรือว่าคำพูดนะคะ บางท่านช่วงนี้ได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินกู้ยืมสำเร็จบางท่านหากพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ได้น้อยมากและได้มาแล้วไม่ถึงขั้นร่ำรวยนะคะแต่จะได้ไม่มากอย่างที่บอกนะคะและไม่ได้ได้กันทุกคนด้วยท่านใดที่เป็นนักลงทุนต่างๆท่านก็มีโอกาสได้ผลกำไรจากการเสี่ยงลงทุนช่วงนี้การเงินของท่านได้มาจ่ายไปค่ะการเงินเป็นเงินหมุนแต่ว่าหากติดขัดมีปัญหาท่านมักจะแก้ไขได้เสมออย่าได้เครียดหรือว่าวิตกกังวลใจไปเลยนะคะช่วงนี้ท่านแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้เก่งการเงินยังมีให้กินมีให้ใช้จะมีคนในบ้านบางคนค่ะช่วยเหลือท่านแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเป็นอันว่าการเงินไม่น่าวิตกกังวลใจแต่ท่านจะเหนื่อยหน่อยกับการหมุนเงินบางช่วงบางเวลาส่วนทางด้านภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้ก็ยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านค่าใช้จ่ายจะมีมาอย่างต่อเนื่องมีดวงเสียเงินในส่วนที่ท่านคาดไม่ถึงไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายรายจ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักบุตรหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงภายในบ้านจะเพิ่มขึ้นมีดวงเสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนในครอบครัวช่วงนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านค่อนข้างใช้ความคิดเยอะพอสมควรคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องราวส่วนตัวนะคะ อยากให้ชาวราศีกรกฎนะคะหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวท่านเองให้อยู่ใกล้ชิดคนที่คิดดีหรือว่าคนที่ทำให้ท่านนั้นมีความสุขมี พลังบวกหรือทำในสิ่งที่ชอบ ใกล้ชิดกับบุตรหลานก็ได้เขาจะนำพลังบวกมาให้ข้อดีช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้เข้าใกล้ชิดพระศาสนาจะได้ทำในสิ่งที่ท่านอยากทำจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปมีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจอยากจะซื้ออะไรกับ อะไรให้กับใครท่านก็จะได้ซื้อโดยรวมการเงินไม่น่าเป็นห่วงแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอย้ำว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะเสี่ยงแค่พอได้รุนก็พอค่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์ความรักโดดเด่นมากพูดคุยกับใครเขาก็รักและเมตตาหากท่านเปิดใจอยากจะมีเพื่อนคุยคลายเหงาช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะบางท่านก็จะมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ด้วยส่วนท่านใดที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้วช่วงนี้ชีวิตคู่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ว่าค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่อนข้างที่จะสูงระวังคู่ครองบุตรหลานป่วยไข้ไม่สบายยังคงเป็นที่พึ่งให้แก่และกันได้มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้สุขภาพร่างกายของท่านไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะแต่ว่าระมัดระวังอาการเครียดโดยที่ท่านไม่รู้ตัวเพราะว่าท่านคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาระมัดระวังแค่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ ช่วงระยะเวลานี้ระวังนะคะ ท่านจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านมีสตินะคะบางครั้งท่านคิดว่าท่านเดินพ้นแน่ๆแต่อยู่ๆเตะเฉยเลยก็มีนะคะหรือ ก้าวเดินก็ระมัดระวังจะลื่นสะดุดหกล้มนะคะบางทีหยิบจับอะไรไม่น่าจะหล่นแตกเสียหายก็หล่นแตกเสียหายเฉยเลยยังไงก็ขอให้ท่านมีสติและมักมีอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลการศึกษาช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลค่ะเอาใจช่วยชาวราศีกรกฎทุกท่านให้ทุกท่านนั้นเงินไหลนองทองไหลมานะคะและคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ